ให้ดู มาฝึกมาหัดเนี่ยคือมาฝืนนะมาฝืนความ ขยันก็ตาม ขยันก็ ก็ทำ อืมขี้เกียจก็ทำ นี่เขาว่าปฏิบัติ อืมถ้าขยันจึงทำขี้เกียจไม่ทำเขาว่าวิบัติได้นะ บางทีมันไม่ขยันเลยอืม เรานี่มันแปลกพิเศษอีกอย่างหนึ่งอืม คือขยันก็จะทำ บางทีขยันมันน้อยลงน้อยลง เอาไปเอามาละมีแต่ขี้เกียจบัดนี่เสื่อมเลยบัดนี่ ผู้เกียจคร้านย่อมอยู่เป็นทุกข์ ผู้ขยันย่อมเจริญนะ เอาเราก็เอาดีๆนะปฏิบัตินี่ ปฏิบัติก็ ให้เห็น ให้เห็นในปัจจุบัน รู้จักปัจจุบันไหม ปัจจุบันของเรา